สำหรับการ ใส่ กระบอกหัวตัดลงไปนะครับ ขอให้ระวังเป็นพิเศษ ถ้า สีแดงจุกสีแดงสปริงนะครับ สมมุติว่า อยู่สูงๆนี้นะฮะ แล้วเราดึงขึ้นมา มันก็อาจจะร่วงได้นะครับสปริงหลุดเนี่ยก็ร่วงลงไปได้ระวังนะครับ ดังนั้น ควรจะ สังเกตด้วยอย่าให้มันอยู่สูงและเมื่อเราดึงขึ้นมานะครับ ก็ควรจะเอามือนี้ประคองไว้อีกมือหนึ่งคอยถ้าเกิด ดึงขึ้นมาหลุดมือร่วงลงไปนะครับ เมื่อกระแทก ทำให้อลูมิเนียมส่วนนี้ เปลี่ยนรูปได้นิดนึง เช่นมันอาจจะบานออกนะครับ เพราะว่ากระแทกลงไปพอบานออกแล้ว มีปัญหาคือ สมมุติว่าถูกกระแทกแล้วนะครับ แล้วก็บานออกละ ปัญหาคืออะไร การที่บานออกนั้นจะทำให้หมุนเข้าไม่ได้ครับ เพราะว่ามันนูนขึ้นมา หนุนขึ้นมานูนขึ้นมา ไขล็อกไม่ได้ อุบัติเหตุครั้งหนึ่งเคยเกิดขึ้นกรณีเดียวกัน ตอนนั้นอลูมิเนียมเปลี่ยนรูปนิดนึงครับ แค่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะ ประมาณเส้นผมเท่านั้นเอง ก็ต้องแก้ไขโดยการเอาตะไบถูเบาๆ ให้เนื้อมัน เสมอกันนะครับ นี่ก็เป็นการเตือนนะครับ